สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของโลกิกันต่อดีกว่าครับ แต่เราเนี่ยวันนี้จะไม่ได้มาเจาะเนื้อหานะครับ แต่จะมาเจาะรายละเอียดของตัวละครต่างหากเลยครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้เจอกับโลกิในหลายๆเวอร์ชันแล้วนะครับ ผ่านซีรีส์ของโลกิไป แต่โลกิเวอร์ชันที่สำคัญเนี่ยมันมีอยู่ สอง ตัวหลักๆนะครับ ก็คือโลกิเวอร์ชันปกติของเรานะครับผมก็คือโลกิที่หนีมาจากปฏิบัติการ Time Heist นั่นเอง แล้วก็ถูก ที วี เอ จับมาถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นโลกิปกติแล้วกัน จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีโลกิเวอร์ชันผู้หญิงนะครับ ซึ่งตัวของเธอคนนี้เนี่ยใช้ชื่อว่าซิลวี่แทนนั่นเองครับ โดยในตัวของซิลวี่จริงๆแล้วอะถ้าเป็นซิลวี่ในเวอร์ชัน comic อะจะไม่ใช่ตัวของโลกินะ จะเป็น Enchantress แทนนะครับผม แต่เรียกได้ว่าในเวอร์ชันของซีรีส์อะมันเหมือนเอาทั้งโลกิที่เป็นเวอร์ชันผู้หญิงเป็น Lady โลกิมารวมกับตัวซิลวี่อีกทีหนึ่งครับ เป็นการ mix ตัวละคร สอง ตัวรวมกันเป็นตัวเดียว แล้วก็ใส่มาในซีรีส์ไปเลยนะครับผม ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีพลังที่แตกต่างกันอยู่มากนะครับ เพราะว่าโลกิในไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยหรือพูดง่ายๆก็คือโลกิใน multiverse ต่างๆเนี่ยนะครับ พวกเขาเองก็จะมีพลังไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปตามอดีตที่พวกเขาได้เจอมานะครับ เพราะว่าอดีตมันไม่เหมือนกันยังไงเลยครับ ผมก็ได้เรียนรู้อะไรมาต่างกันครับ แต่ก็จะมีบางส่วนบางอย่างที่เหมือนกันอยู่ ในวันนี้เลยก็เลยอยากจะมาเจาะพลังของทั้งสองตัวนี้นะครับ มาเริ่มกันที่สิ่งที่เหมือนกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมด้วยความที่ว่าต้นกำเนิดของสองคนนี้เนี่ยเหมือนกันนั่นเองครับ เพียงแค่ต่างกันตรงที่เพศครับผมเพศสภาพของโลกิธรรมดาเนี่ยเป็นผู้ชาย ส่วนเพศสภาพของซิลวี่เป็นผู้หญิง ซึ่งในส่วนนี้อาจจะมีผลเรื่องพละกำลังเล็กน้อยนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยพวกเขาก็แข็งแกร่งเหนือมนุษย์อยู่ดี เพราะว่าพวกเขานะครับผมเป็นยักษ์น้ำแข็งไม่ใช่มนุษย์นั่นเอง อันนี้ก็คือจุดแรกนะครับผมจุดต่อมานะครับที่มีพลังเหมือนกันเลยเนี่ยก็จะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของยักษ์น้ำแข็งละอย่างที่เราบอกไปพละกำลังเหนือมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วถูกไหมครับแต่อาจจะไม่ได้เท่ากันเพราะว่าแตกต่างกันที่เพศสภาพ จากนั้นเนี่ยก็จะมีความถึกทนนะครับผมที่เหนือมนุษย์ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีความเร็วเหนือมนุษย์นะครับผม reaction ที่เหนือมนุษย์นะครับความคล่องแคล่วที่เหนือมนุษย์โลกีเนี่ยจับธนูฮอกอายกลางอากาศได้อะเพราะฉะนั้นเองมันต้องเก่งมากๆอยู่แล้วเลยครับผมต่อจากนั้นเองนะครับมีอะไรอีกนะครับผมมี healing factor ที่ดียิ่งกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับมีอายุขัยที่ยืนยาวกว่ามนุษย์ทั่วไปเยอะมากๆครับผมเพราะว่ามีอายุเป็นพันปีเลยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมนอกจากจะมีความอึดแล้วก็มีความเหมือนเขาเรียกว่าอะไรความถึกทนนะความแบบว่าวิ่งได้นานเหนื่อยช้าแล้วกันนะครับผมต้องเรียกว่ามี stamina เนี่ยเหนือมนุษย์ทั่วไปด้วย นอกจากนี้เองนะครับผมก็ยังมีความสามารถที่สามารถกันความเย็นได้ เพราะว่าตัวเองเป็นยักษ์น้ำแข็งนั่นแหละ แต่จุดที่ต่างกันเนี่ยจะมาจุดที่ความสามารถแล้วล่ะคือ ด้วยกายภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างกันมากก็ต้องตัดสินกันที่ความสามารถถูกไหมซึ่งดูเหมือนว่าโลกิในเวอร์ชันโลกิธรรมดาของเราเนี่ยน่าจะเก่งกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าโลกิเองเนี่ยได้รับการสอนเวทมนต์มาจากตัวของฟริก้าครับผมซึ่งก็เป็นเวทมนต์ระดับสูงอ่ะคือสอนกันมาจนเก่งเลยนะครับโลกิเองมีพลังอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับผม illusion manipulation นะครับผมก็คือการสร้างภาพลวงตาขึ้นมาหลอกนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับผมมี duplicate casting นะครับผมก็คือการที่โลกิเนี่ยสร้างตัวเองในเวอร์ชันหลอกขึ้นมาครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าไอ้พลังแรกกับอันเนี้ยมันค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆเลยนะครับผมซึ่งก็มีการอธิบายเอาไว้ในโลกิตอนที่สองนะครับเอาจริงมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับผมเพราะทาง ที วี เอ เองก็ยังเหมารวมไปเลยเอาเป็นว่าโลกิเนี่ยสร้างภาพลวงตาต่างๆมาหลอกคนได้นะครับผมเป็นแบบ projection ขึ้นมาอะไรแบบนี้ต่อจากนั้นนะครับผมโลกิมีพลังอะไรครับผม presence concealment นะครับก็คือการที่ตัวเองเนี่ยสามารถหลบล่อจากสายตาผู้คนได้ด้วยเวทมนต์นั่นเองอารมณ์เหมือนใช้เวทมนต์บังตานะครับทำให้มองไม่เห็นนั่นเองต่อจากนั้นนะครับผมมี shape shifting นะครับผมก็คือเปลี่ยนกลายเป็นหน้าตาแบบนู้นแบบนี้ได้นั่นเองซึ่งเราก็ได้เห็นโลกิเนี่ยใช้พลังนี้กันแล้วนะครับผมเป็น Captain America เป็นจอเป็นโอดินอะไรต่างๆนานาจากนั้นนะครับผมนอกจากนั้นยังมีพลังอีกมากมายนะ mental manipulation นะครับผมก็คือการที่โลกิเนี่ยนะครับใช้พลังในการเปลี่ยนจิตใจผู้คนนะครับผมเหมือนเปลี่ยนใจให้พวกผู้คนพวกนั้นนะมากลายเป็นริ้วล้อโลกิครับซึ่งพลังนี้เองเนี่ยน่าจะต้องใช้ผ่านคาถาซึ่งเป็นคาถาที่มี Mind Stone อยู่นั่นเองก็คือเรียกง่ายๆว่าโลกิรู้วิธีใช้ Mind Stone นะครับต่อจากนั้นนะครับผมมี Conjuration นะครับก็คือการที่โลกิเนี่ยร่ายมนต์ให้สิ่งของต่างๆเนี่ยมาบ้างหายไปบ้างได้นะครับผมเช่นกับการที่โลกิเองอ่ะใช้กับตัวของ TemPad นะครับอันนั้นเนี่ยเรียกว่า Conjuration นั่นเองต่อจากนั้นนะครับผมมี Telekinesis นะครับผมก็คือการที่โลกินั้นทำให้สิ่งของเนี่ยเคลื่อนย้ายขยับได้ซึ่งเราก็ได้เห็นโลกิโชว์พลังนี้แบบสุดเทพนะครับผมในตอนจบของตอนที่สามของซีรีส์โลกินั่นเองและนอกจากนั้นเองเนี่ยโลกิก็ยังเป็นผู้ที่สามารถใช้ Infinity Stone Tesseract ได้นะครับผมหรือว่า Space Stone นั่นเองครับไม่ใช่ทุกคนจะใช้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความสามารถเป็นเหมือนกันส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผมคงไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับเช่นความฉลาดนะครับผมหรือว่าเทคนิคการต่อสู้อะไรต่างๆเพราะตัวของซิลวี่เองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้จุดที่ต่างกันมันอยู่ตรงเวทมนต์เนี่ยแหละครับเราได้เล่าพลังเวทมนต์ของโลกิไปแล้วซึ่งที่มาของพลังเวทมนต์ของโลกิเนี่ยก็คือได้รับคำสอนมาจากฟริก้าถูกไหมแถมเสกพลุเสกอะไรมาได้ด้วยนะครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นเวทมนต์ที่รวมในเวทมนต์ที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนั่นแหละต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมแล้วทางของซิลวี่ล่ะมันมีอะไรบ้างเธอมีเวทมนต์อะไรเธอเรียนมาจากไหนซึ่งจากเรื่องราวเนี่ยนะครับผมก็ได้รู้เลยว่าตัวของเธอยังไม่ทันได้เรียนเวทมนต์อะไรเลยนะครับผมตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ถูก ที วี เอ ไล่ล่ามาแล้วทำให้เธอเนี่ยต้องหนีไปเรื่อยๆแล้วก็เรียนการใช้ชีวิตเนี่ยแบบ hard way เลยนะครับผมก็คือต้องเรียนด้วยตัวเองนั่นแหละหนีไปเรื่อยๆนะครับผมจนสุดท้ายเองเนี่ยถูก ที วี เอ ตามมาเรื่อยๆก็ไปพบกับทางรอดว่าต้องหนีไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เป็น Apocalyptic Event นะครับผมก็คือเหตุการณ์ที่เป็นวันสิ้นโลกเหตุการณ์ที่จะไม่มีใครรอดออกไปได้จะได้ไม่เกิดพลัง variant ขึ้นมาตัวของเธอเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตหลบอยู่อย่างนั้นเลยครับผมมาเรื่อยๆนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่ดูจะทุกข์ทรมานมากๆเลยนะซึ่งพลังของเธอเนี่ยนะครับผมจากการเรียนมาเนี่ยก็ มีพลังในการที่สามารถเคลื่อนย้าย object ต่างๆได้ครับผม telekinesis นะครับเหมือนกับโลกิเลยซึ่งพลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นพลังที่ติดตัวมาอยู่แล้วนะครับผมแต่อาจจะไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างช่ำชองสักเท่าไหร่ครับต่อจากนั้นนะครับผมมีพลังที่ชื่อว่า enchantment นั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจพลังนี้เนี่ยมาจากตัวละคร Enchantress นั่นเองนะครับผมซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้ว enchant ถูกไหมมัน enchantment น่ะคือการทำให้เคลิบเคลิ้มนะครับผมทำให้แบบว่าโอ้ยตอบตามเราไปหมดเลยอะไรแบบนี้อธิบายเออก็เคลิ้มนั่นแหละน่าจะเป็นคำอธิบายที่เหมาะกับคำแปลของ enchant ที่สุดแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเรียนภาษาอังกฤษกันไปเลยนะครับผมกับคลิปนี้นะครับโอเคนะครับผม enchantment เนี่ยทำงานยังไงนะครับผมทำงานจากการที่ว่าตัวของซิวี่เนี่ยนะครับจะเข้าไปยังจิตใจของเหยื่อเป้าหมายที่ตัวของเธอเนี่ยสัมผัสแต่เรียกได้ว่า enchantment เนี่ยนะครับผมจะใช้ผ่านการสัมผัสเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าเราอยู่ไกลๆแล้วก็สามารถใช้พลังนี้ได้โดยในการ enchantment เนี่ยก็มีหลายขั้นหลายตอนนะครับผมคือมีซับย่อยไปอีกหลายอย่างมีทั้งหมดนะครับผมที่ปรากฏออกมาเนี่ยนะครับอยู่ สาม อย่างหลักๆนั่นเองนั่นก็คือ หนึ่ง เลยนะครับผม mental manipulation นะครับคืออะไรนะครับผมก็คือการที่ตัวของเธอเนี่ยทำให้พวกคนที่มีจิตใจอ่อนแอยอมพูดตามหรือยอมเคลิ้มตามเธอไปได้โดยที่ไม่สามารถต่อต้านได้เลยนะครับเช่นแบบว่าเธอกำลังจะเข้าไปในผับแล้วคนที่เข้าไปในผับต้องใช้บัตรใช้แบบว่าใช้ตั๋วราคา ห้าหมื่น ตัวของเธอแค่แตะตัวการ์ดเนี่ยการ์ดก็ยอมแล้วก็เรียกได้ว่าเคลิบเคลิ้มไปกับเธอโอเคเข้าไปได้เลยอะไรแบบนี้ต่อจากนั้นนะครับผมจะเป็นขั้นกว่านั่นเองนั่นก็คือพลังที่ชื่อว่า memory playback นะครับผมสำหรับในกรณีของคนที่มีจิตแข็งๆเนี่ยก็จะไม่ได้เคลิบเคลิ้มไปกับเธอง่ายๆครับเธอก็ต้องจำเป็นต้องหลอกล่อด้วยความทรงจำของพวกเขาเองเพื่อที่จะได้สิ่งที่เธอต้องการมานะครับผมเช่นอาจจะหาคำตอบว่าเฮ้ย ที่เก็บตู้เซฟลับในผับอยู่ที่ไหนเนี่ยแต่การ์ดเนี่ยโอ้โหจิตใจมันแข็งแกร่งมากก็จะเหมือนสร้างความทรงจำขึ้นมาซึ่งสมมุติการ์ดคนนี้เนี่ยเฮ้ยมีความทรงจำชอบเล่นปลาเป็นปลาตายตอนเด็กเธอก็อาจจะกลายเป็นเด็กที่ไปเล่นปลาเป็นปลาตายอยู่กับการ์ดคนนั้นตอนเด็กๆแล้วการ์ดคนนั้นเนี่ยก็จะเห็นความทรงจำตอนเด็กๆขึ้นมาแล้วก็ถูกแอบหลอกถามอย่างเงี้ยจนเรียกได้ว่าเคลิบเคลิ้มจนเผลอตอบไปนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนใช้ความทรงจำของมนุษย์คนนั้นนะเอามาเล่นซ้ำอีกทีแล้วก็เปลี่ยนแปลงรายละเอียดในนั้นเพื่อที่เธอจะได้สิ่งที่ต้องการออกมาต่อจากนั้นนะครับผมเป็นขั้นสุดเลยอันนี้น่าจะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่อันตรายมากๆที่สุดของเธอเลยนะนั่นก็คือ possession นั่นเองนะครับผมหรือการย้ายวิญญาณของเธอเนี่ยไปควบคุมร่างของตัวของเหยื่อแทนนะครับเช่นการที่เธอใช้กับ บี สิบห้า นะครับผมหรือ ซี ยี่สิบ ในตอนเปิดตอนสองเองก็ตามเนี่ยแล้วก็เราผู้คนที่ล็อกฮาร์ดก็โดนพลังนี้เข้าไปนะครับเธอแตะปุ๊บเหมือนย้ายวิญญาณนะไปอยู่ในร่างของคนคนนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ควบคุมร่างของคนคนนั้นได้ดั่งใจนึกครับนี่ก็เป็นพลังทั้งหมดของซิลวี่ที่มีนะไม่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 ได้มีพลังอย่างอื่นนอกจากนี้แล้วเพราะเธอเองอ่ะไม่ได้รับการสอนด้านเวทมนต์มานะครับพลังอื่นๆก็จะเหมือนโลกิทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพลังของเธอค่อนข้างจะมีข้อจำกัดที่เยอะกว่าโลกิมากๆนั่นก็คือต้องสัมผัสตัวก่อนเลยถึงจะเริ่มทำอะไรได้นะครับผม ก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์ในบางมุมนะที่มากกว่าพลังของโลกิแต่ถ้าดูกัน overall แล้วว่าผมคิดว่าพลังของโลกิเองอะยังคงดีกว่าแล้วก็เป็นต่ออยู่มากๆนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับแล้วก็ไหนๆจะมาเถียงกันว่าใครดีกว่ากันเนี่ยไม่ต้องเถียงหรอกนะครับผมเพราะว่าสองคนนี้มันต้องใช้ร่วมกันสิครับมันต้องมาเป็นแพ็คคู่นั่นเองถึงจะแบบว่าได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเหมือนพลังของสองคนนี้มันส่งเสริมกันและกันนะครับก็เอามา tag team team up กันน่าจะ work กว่าท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ